สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานา สาระ บันเทิงค่ะ โปรแกรมวอลเลย์บอลหญิงศึกโอลิมปิก 2024 รอบคัดเลือก โดยวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยลงสนามต่อเนื่อง พบกับเจ้าภาพทีมชาติโปแลนด์ เช็คโปรแกรมประจำวันพุธที่ 20 กันยายน 66 ได้ที่นี่ โปรแกรมวอลเลย์บอลหญิงโอลิมปิก 2024 รอบคัดเลือก จัดขึ้นที่เมืองหนิงโปประเทศจีน เมืองโตเกียวประเทศญี่ปุ่น และเมืองลอดประเทศโปแลนด์ ระหว่างวันที่ 16-24 กันยายน 66 สำหรับครั้งนี้มีชาติเข้าร่วมการแข่งขัน 24 ชาติ ประกอบด้วยตุรกี สหรัฐอเมริกา เซอร์เบีย บราซิล อิตาลี โปแลนด์ ญี่ปุ่น เนเธอร์แลนด์ โดมินิกัน แคนาดา เยอรมัน ไทย บัลแกเรีย โปอร์โตริโก เบลเยียม เช็ก โคลัมเบีย เม็กซิโก อาร์เจนตินา เกาหลีใต้ ยูเครน สโลวีเนีย และเปรู โดยโอลิมปิก 2024 รอบคัดเลือกแบ่งเป็น 3 กลุ่ม กลุ่มละ 8 ทีม แต่ละกลุ่มแข่งขันแบบพบกันหมด เพื่อคัดเอาทีมอันดับ 1-2 ที่มีผลงานดีที่สุดเท่านั้น ที่จะได้ตั๋วเข้าไปเล่นในโอลิมปิกเกมรอบสุดท้ายที่ประเทศฝรั่งเศสระหว่างวันที่ 27 กรกฎาคม ถึง 11 สิงหาคม 67 สำหรับผลการแข่งขันวอลเลย์บอลโอลิมปิก 2024 รอบคัดเลือก และเช็คสถานการณ์อันดับตารางโปรแกรมวอลเลย์บอลหญิงเช็คได้ที่นี่ กลุ่ม A จ่าฝูงเซอร์เบีย ลงแข่ง 3 นัดชนะ 3 มี 9 คะแนน อันดับ 2 จีน ลงแข่ง 3 นัดชนะ 3 มี 9 คะแนน อันดับ 3 เนเธอร์แลนด์ ลงแข่ง 3 นัดชนะ 2 แพ้ 1 มี 7 คะแนน อันดับ 4 โดมินิกัน ลงแข่ง 3 ชนะ 2 แพ้ 1 มี 6 คะแนน อันดับ 5 แคนาดา ลงแข่ง 3 ชนะ 1 แพ้ 2 มี 3 คะแนน อันดับ 6 เช็ก ลงแข่ง 3 นัด ชนะ 1 แพ้ 2 มี 2 คะแนน อันดับ 7 เม็กซิโก ลงแข่ง 3 แพ้ 3 ยังไม่มีคะแนน และอันดับ 8 ยูเครน ลงแข่ง 3 แพ้ 3 ยังไม่มีคะแนน กลุ่ม B จ่าฝูง ญี่ปุ่น ลงแข่ง 3 นัด ชนะ 3 มี 9 คะแนน อันดับ 2 ตุรกี ลงแข่ง 3 ชนะ 2 มี 9 คะแนน อันดับ 3 บราซิล ลงแข่ง 3 ชนะ 3 มี 8 คะแนน อันดับ 4 เบลเยียม ลงแข่ง 3 ชนะ 1 แพ้ 2 มี 3 คะแนน อันดับ 5 อาร์เจนตินา ลงแข่ง 3 ชนะ 1 แพ้ 2 มี 3 คะแนน อันดับ 6 ปอร์โตริโก ลงแข่ง 3 ชนะ 1 แพ้ 2 มี 3 คะแนน อันดับ 7 บัลแกเรีย ลงแข่ง 3 แพ้ 2 มี 1 คะแนน และอันดับ 8 เปรู ลงแข่ง 3 แพ้ 3 ยังไม่มีคะแนน กลุ่ม C จ่าฝูงโปแลนด์ลงแข่ง 3 ชนะ 3 มี 9 คะแนน อันดับ 2 สหรัฐอเมริกาลงแข่ง 3 ชนะ 3 มี 9 คะแนน อันดับ 3 อิตาลี ลงแข่ง 3 ชนะ 3 มี 9 คะแนน อันดับ 4 เยอรมันลงแข่ง 3 ชนะ 3 มี 8 คะแนน อันดับ 5 เกาหลีใต้ลงแข่ง 3 แพ้ 3 มี 1 คะแนน อันดับ 6 ไทยลงแข่ง 3 แพ้ 3 ยังไม่มีคะแนน อันดับ 7 สโลวีเนีย ลงแข่ง 3 แพ้ 3 ยังไม่มีคะแนน และอันดับ 8 โคลัมเบีย ลงแข่ง 3 แพ้ 3 ยังไม่มีคะแนน ทั้งนี้โปรแกรมการแข่งขันศึกโอลิมปิก 2024 รอบคัดเลือกเกมที่ 4 ประจำวันพุธที่ 20 กันยายน 66 มีดังนี้ กลุ่ม A เนเธอร์แลนด์พบยูเครนเวลา 9 นาฬิกา โดมินิกันพบเม็กซิโกเวลา 12 นาฬิกา เซอร์เบียพบเช็กเวลา 15 นาฬิกา จีนพบแคนาดาเวลา 18 นาฬิกา 30 นาที กลุ่ม B เบลเยียมพบเปรูเวลา 8 นาฬิกา ตุรกีพบอาร์เจนตินาเวลา 11 นาฬิกา บราซิลพบเปอร์โตริโกเวลา 14 นาฬิกา ญี่ปุ่นพบบัลแกเรียเวลา 17 นาฬิกา 25 นาที กลุ่ม C อิตาลีพบโคลัมเบียเวลา 16 นาฬิกา 30 นาที สหรัฐอเมริกาพบเกาหลีใต้เวลา 19 นาฬิกา 30 นาที โปแลนด์พบไทยเวลา 22 นาฬิกา 30 นาที เยอรมันพบสโลวีเนียเวลา 1 นาฬิกา 30 นาที ช่องทางการรับชมการถ่ายทอดสดโอลิมปิก 2024 รอบคัดเลือกมีดังนี้ volleyballworld.com VBTV รับชมได้ทุกคู่ซื้อแพ็กเกจ 169 บาทต่อเดือน ทางทีวีช่อง Workpoint ช่อง 23 เฉพาะนัดที่มีวอลเลย์บอลหญิงไทยลงแข่งขัน ขอขอบคุณแหล่งข่าวคมชัดลึกค่ะ
หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ